สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ล่าสุดกฎหมายฉบับใหม่ของเบลเยียมซึ่งมีเนื้อหามอบสิทธิประโยชน์ต่างๆให้แก่ผู้ให้บริการทางเพศเป็นฉบับแรกของโลกได้ออกกฎหมายอย่างเป็นทางการโดยนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้ผู้ให้บริการทางเพศจะมีสัญญาจ้างที่เป็นทางการมีประกันสุขภาพและจะมีสิทธิ์ได้รับวันป่วยมีเงินบำนาญจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีกทั้งยังสามารถลาคลอดเหมือนกับคนทำงานในสายอาชีพอื่นๆได้ในเบลเยียม สหภาพระหว่างประเทศของผู้ให้บริการทางเพศหรือ ไอ ยู เอส ดับเบิลยู ประมาณการว่าในปัจจุบันทั่วโลกมีผู้ให้บริการทางเพศอยู่ราว ห้าสิบสอง ล้านคนแต่ที่เบลเยียมเพิ่งมีการรับรองอาชีพนี้ให้ถูกกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนประเทศที่ทำแบบเดียวกันก็มีอยู่หลายประเทศเช่นตุรกีและเปรูทว่าการมอบสิทธิด้านแรงงานให้กับคนกลุ่มนี้เบลเยียมจัดเป็นประเทศแรกของโลกที่ทั้งแหวกแนวและเป็นความก้าวหน้าของประเทศที่ดีที่สุดอีกด้วย อย่างไรก็ตามการออกกฎหมายดังกล่าวของเบลเยียมเป็นผลมาจากการชุมนุมประท้วงที่มีระยะเวลามาอย่างยาวนานหลายเดือนของเหล่าผู้ให้บริการทางเพศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากขาดการช่วยเหลือสนับสนุนจากภาครัฐในช่วงของการระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ในตัวกฎหมายดังกล่าวยังมีการยกระดับความปลอดภัยในงานให้บริการทางเพศคือมีการรายงานว่าห้องสำหรับใช้บริการทางเพศทุกห้องจะต้องมีปุ่มกดฉุกเฉินซึ่งผู้ให้บริการทางเพศจะสามารถกดติดต่อขอความช่วยเหลือได้ แต่กฎหมายดังกล่าวยังต้องเผชิญกับมาตรการกำกับควบคุมอุตสาหกรรมทางเพศที่ยังคงเป็นหัวข้อที่ทั่วโลกต้องอภิปรายถกเถียงต่อไปแต่สำหรับเบลเยียมการนำอาชีพนี้ออกจากเงามืดของธุรกิจใต้ดินนับว่ามีแต่ข้อดีและเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้หญิงมากยิ่งขึ้น